ใครที่ยังไม่กดติดตามช่องรบกวนกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 30 พฤษภานะครับ ก็อยู่ในช่วงโควิด วันที่ 1 มิถุนาก็อีก 2 วันก็จะเป็นวันที่ปลด ล็อกระยะที่ 3 นะครับ ทีนี้ก็มาดูกล้องที่จะถ่ายวีดีโอนะครับ ตอนนี้ก็ดูไว้ 2 ตัวนะครับ ราคามัน ใกล้เคียงกัน แต่ว่าราคาที่พูดถึงเป็นราคาประกันร้านนะครับ ก็มี Sony A6000 กับ Fuji X-T20 นะครับ ตัวราคาที่พูดถึงก็อยู่ประมาณ 16,000 18,000 ประมาณนี้นะครับ ทั้ง 2 ตัว ก็ตัว Fuji ก็ประมาณ 17,000 ไปปลาย 18,000 แต่ว่า ไม่มีเลนส์ ตัว A6000 ก็อยู่ประมาณ 16,000 17,000 แถวๆนี้ มีเลนส์มาให้ด้วย ทีนี้ก็คือกะว่าจะมาถ่ายวีดีโอ แต่ว่าวีดีโอของ Sony A6000 มันเป็นแค่ Full HD นะครับ แล้วก็ ตัว Fuji X-T20 เป็น 4K นะครับ ตอนแรกก็จะเอา Sony แต่คิดไปคิดมา เอ๊ะ หรือว่าจะเป็น Fuji ดี แต่ทีนี้ก็คือกลัวเรื่องความแข็งแรงนะครับ เพราะว่ามั่นใจว่า Sony น่าจะแข็งแรงกว่า แต่ก็ติดว่า ถ้าจะถ่ายแค่ Full HD มันจะคุ้มไหมกับเงินที่จ่ายไปนะครับ แต่พอมานั่งคิดว่าระบบที่มีอยู่ก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็น คอมหรือว่าความเร็วอะไรต่างๆของโปรแกรมเนี่ย มันก็ support แค่ Full HD อยู่แล้วนะครับ ยังไม่ได้อัปเกรดขึ้นไปถึงที่จะ support ในการตัด 4K ก็เลยมานั่งคิดว่า หรือจะถ่ายแค่ Full HD ก็พอ ทีนี้ก็มาดูเรื่อง bitrate นะครับ ของกล้องทั้ง 2 ตัวก็ มาดูก็พบว่าของ A6000 มันเป็น Full HD bitrate มันอยู่ประมาณ 28 เมกะบิต per sec ถึง 50 เมกะบิต per sec แต่ถ้าเป็น Fuji มันจะได้ถึง 100 เมกะบิต per sec ทีนี้มันก็ตัดสินใจยากเพราะราคามันพอๆกัน ว่าจะเอา 4K หรือจะเอา Full HD ถ้าได้ 4K ก็ไม่มีเลนส์ แต่ถ้าเอาแค่ Full HD ก็มีเลนส์มากับกล้องนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็มานั่งคิดและสรุปแล้วก็คือคิดว่า A6000 คุ้มกว่านะครับ เพราะว่า ก็คิดว่าราคากับระยะการใช้งานนะครับ น่าจะทนทานมากกว่า แล้วก็ตัว 4K เองก็รู้สึกว่ายังไม่จำเป็นในตอนนี้นะครับ ถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้ 4K ก็คงจะต้องอัปเกรด ตัว ฮาร์ดแวร์พวกคอมพิวเตอร์พวกซอฟต์แวร์ขึ้นไปก่อน แล้วค่อยมามองกล้องเป็น Full HD ต่อไป ตัวจุดโฟกัสก็ไม่หนีกันมากนะครับ แต่ว่า Fuji จะมากกว่านิดหน่อย ก็ไม่หน่อยเราก็เป็นร้อย แต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันไม่ต่างกันเยอะ แต่ที่ต่างก็คือการ touch screen แล้วก็ การมีช่องเสียบไมค์นะครับ ของ Fuji จะมีช่องเสียบไมโครโฟน เป็นแบบ mini jack กับ touch screen มัน touch focus ได้ ของ Sony A6000 เนี่ยมันมีช่องสล็อตตรง hot shoe ถ้าซื้อไมโครโฟนของมันมันจะเสียบไมโครโฟนตรงนั้นได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะเอาเป็นช่อง mini jack หรือช่องแจ็คเสียบไมโครโฟนเนี่ยไม่มีนะครับ